ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
สวัสดีคุณผู้ชมที่สดับรับชมรายการสงครามความอร่อยกันอยู่ในตอนนี้ สงครามความอร่อยวันนี้เรามากันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราจะไปตามหาความอร่อยของพ่อครัวแม่ครัวจังหวัดนี้กัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฝีไม้ลายมือทางด้านอาหารจะอร่อยเด็ดดวงแค่ไหน ไปชมพร้อมกันเลยกับสงครามความอร่อยเมนูอร่อยค่ะ เรามาเริ่มกันก่อสงครามกันที่ร้านระเบียงไม้เมืองพิมาย โดยมีเจ้าของอย่างคุณบอมเจ้าของร้านลงมือทำเองเลยค่ะ และร้านระเบียงไม้นี้จะนำเสนอเมนูอะไรนะไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับพี่บอม
สวัสดีครับ
พี่บอมครับวันนี้ร้านระเบียงไม้มีเมนูความอร่อยมาฝากอีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นเมนูอะไรครับพี่
วันนี้ผมจะทำเมนู ยำผักหวานกรอบครับผม
ยำผักหวานกรอบนะครับผมก็เป็นเมนูอร่อยของที่ร้านอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อครับผมงั้นมีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับผมพี่บอม
ก็จะมีผักหวานครับผม ผักหวานนี่คือเป็นผักหวานบ้านนะครับผมที่ปลูกเองครับผม
ที่ปลูกเองในพี่ไม้นี่ใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วมีอะไรอีกครับผม
ก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกครับผมสำหรับใส่ยำ
อื
แล้วก็มีเครื่องปรุงน้ำยำครับ
ม
ก็จะมีน้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำเชื่อมครับ
ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนครับผม
เราจะชุบผักหวานกรอบก่อนนะครับผม ชุบเป็นแป้งทอดนะครับผม
ชุบเป็นแป้งทอดนะครับก็คือนำผักหวานมาทอดกรอบก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าครับโชว์ฝีมือเลยครับคือทุกเมนูนี้ก็คือพี่บอมเป็นคนลงมือทำเองนะใครมาทานที่ร้านระเบียงไม้ก็ต้องกินฝีมือพี่บอมเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม
แป้งนี่เทคนิคคือใช้ทำยังไงบ้างครับแป้งสำหรับที่จะทอดกรอบเนี่ยครับ
ถ้าจะให้กรอบนานนะครับผมต้องเป็นน้ำโซดาแช่เย็นเท่านั้นครับ
อื
แล้วก็รีบทอดเลย
ม รีบทอดเลยใช่ไหมครับผม
ครับผม ถ้าน้ำโซดาถ้าไม่เย็นมันก็จะไม่กรอบครับ มันจะไปกรอบได้ไม่นานครับผม
ไม่กรอบ อืมครับผม
นะครับ
ไฟนี่ใช้ไฟ แรงหรือไฟยังไงครับผม
คือไฟเร่งให้เดือดก่อนแล้วก็ใช้ไฟใช้ไฟกลางถึงถึงค่อนอ่อนนะครับผม
ใช้ไฟกลางครับคือเร่งให้ร้อนก่อนแล้วก็เบามาจนเหลือไฟกลางนะครับ
กลางค่อนอ่อนนะครับผม
ครับผมอ่า
แล้วก็ เวลาทอดคือหยิบทีละเส้นแล้วก็ทอดลงไปเลย มันจะได้เป็นเส้นเดียวกัน
อืมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดใส่เป็นก้อนมันก็จะติดกันนะฮะ
ก็จะไม่มีความสวยงามก็จะเป็นก้อนๆไปนะครับผม
ใช่ครับ
ผักหวานนี่นำไปทำเมนูอะไรได้อีกครับผม
ผักหวานก็จะไปทำเป็นแกงส้มก็ได้ครับ เป็นแป๊ะซะก็ได้ หรือเป็นผักหวานผัดก็ได้ครับ
อืม
ผัดน้ำมันหอย
อืมก็คือทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับสำหรับที่ร้าน
ใช่ครับผมแล้วแต่เราจะคิดเลย แล้วก็แกงผักหวานธรรมดา แล้วก็จะมีใส่กุ้งปลาหมึกลงไปด้วย
อ่าครับผมก็นำกุ้งปลาหมึกมาชุบแป้งเหมือนกันนะครับผม
ครับผม ทอดจนกว่าจะเหลืองทองเลยนะครับ
ครับผม อ่า
Delish War.
ได้ที่แล้วใช่ไหมครับผม
ได้ที่แล้วครับผมแล้วก็ตักขึ้นมาใส่น้ำมันสักพักหนึ่งนะครับ
ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะครับผม โอเคครับพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำยำต่อใช่ไหมครับผม
ครับผม
ครับผมขั้นตอนทำน้ำยำใส่อะไรบ้างครับ
ครับผม ใส่พริกครับผม
ใส่พริกนะเผ็ดชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่ ใส่ผม แล้วก็ น้ำปลาครับ
พี่บอมไปเรียนการทำอาหารมาจากไหนครับผม
ก็ฝึกเองครับผม
เคยทำงานงานเชฟมาใช่ไหมครับผม
ไม่เคยครับเป็นวิศวะฮะ
อ๋อเป็นวิศวะ เป็นวิศวะแต่มาทำอาหารนะครับผม
ครับผม
ถ้าใครมาทานอาหารที่ร้านระเบียงไม้ก็จะได้ชิม ฝีมือจากวิศวะนะครับผม วิศวะก็ทำเมนูทำอาหารอร่อยใช่ไหมครับพี่บอม
ใช่ครับผม
ได้ยินมาว่าเป็นด็อกเตอร์เหรอครับพี่บอม
ใช่ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
Delish
เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมพี่บอม
เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูยำผักหวานทอดกรอบนะครับ
และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูชื่อว่ายำผักหวานกรอบของร้านระเบียงไม้พี่ไม้อุ๊ยน่ารับประทานมากๆเลยคุณผู้ชม แต่ว่าอยากจะรู้ว่าอร่อยจริง ๆ หรือเปล่านั้นต้องมาลองกันเองนะคะ ที่ร้านระเบียงไม้อำเภอพิมายเนี่ยแหละค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวที่เข้ามาแวะชมปราสาทพิมายนะครับก็เรียนเชิญนะครับที่จะมาแวะทานอาหารที่ร้านระเบียงไม้นะครับช่วงเย็นนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอมมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
และช่วงหน้าเรายังมีอีกสองพ่อครัวอาหารจีนจากเมืองโคราช จะมาโชว์ความอร่อยกัน เมนูของพวกเขาจะปรุงเป็นเมนูอะไรอดใจรอสักครู่นะคะ
สงครามความอร่อย Delish War War.
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
และผู้ที่จะมานำเสนอความอร่อยในช่วงนี้ได้แก่เชฟสอนและเชฟจอนจะมาปรุงเมนูความอร่อยด้วยเมนูอาหารจีนจากภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดาราโคราช
ไม่จบอยากดังต้อง
สอนสวัสดีครับเชฟ
สวัสดีครับ
เชฟสอนครับเชฟจอนครับวันนี้มีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับผม
ครับผมวันนี้เมนูต่อไปเราจะเป็นเป็ดเทียมเทียมครับผม
เป็ดเทียมเทียมความพิเศษของเมนูนี้อยู่ที่ไหนครับเชฟ
เป็ดเป็ดเราจะกรอบนอกนุ่มในครับผม
อ๋อความพิเศษก็คือกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมครับ
ครับ
และก่อนที่จะมาทำแผ่เป็ดแผ่นอนแผ่ขนาดนี้ต้องทำอะไรมาก่อนครับ
เราทำการเอาเป็ดมาแล่เอากระดูกออกครับผม
อ๋อ
ข้างในจะเป็นไว้
ก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับผมก็คือแล่เอากระดูกออกนะครับผมแล้วก็นำไป
ครับผมเป็นเป็นลักษณะนี้ครับ ครับผมแล้วมา เอามาใส่เหล็กแล้วเอาไปอบครับผม
ไปอบให้
อบในเตาเตาอบครับ
ในเตาอบจนสุกเลยใช่ไหมครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับความสุก
ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมความ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วเครื่องปรุงอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับผมสำหรับเป็ดเทียมเทียม
ก็จะมีน้ำจิ้มครับผม
น้ำจิ้มเป็น
เป็น
อะไรบ้างครับผม
เป็นสูตรของทางภัตตาคารเราครับผม
ครับผมแล้วก็ทานคู่กับ
แล้วก็จะเป็น ทานคู่กับผักดองครับ
ผักดองนะครับผมก็คือเชฟก็ทำผักดองเอง
ครับผม ครับผมใช่ครับ
นะครับผมอ่าครับเริ่มทำแล้วครับทำยังไงครับผมอ๋อเปิดไฟใช้ไฟอ่อนหรือไฟแรงยังไงครับเชฟ
ครับ ก็ใช้ไฟปานกลางครับผม
อันนี้เอาลงไปทอดเลยหรือเปล่าครับ
ราดราดหลักราดหนังให้มันกรอบครับผม
อ๋อก็คือวิธีการก็คือนำนะครับตะหลิวนะครับตักน้ำมันขึ้นมาราดบนตัวเป็ดนะครับผม
ครับ ครับผม
ให้เป็ดนี่หนังนุ่มกรอบเลยใช่ไหมครับ
หนังกรอบครับ
หนังกรอบหนังกรอบนอกนุ่มในนะครับน้ำมันก็คือต้องร้อนจัดเลยใช่ไหมครับ
กรอบนอกนุ่มในครับผม ครับ
ราคาเป็ดเทียมเทียมนี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับเชฟ
ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ห้าร้อยห้าสิบบาทได้เป็ดตัวใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อื ม อ่าครับดูครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนำลงไปแล้วครับก็นำน้ำมันลงมาราดนะครับผม
ครับ
คือสังเกตยังไงครับเชฟว่ามันได้ที่สุกกรอบแล้วครับผม
สังเกตดูสีมันครับผม สีมันจะออก
สีใช่ไหมครับผม
ออกเหลืองเข้มๆหน่อยครับ
ราคาเริ่มต้นของเมนูเซตอาหารจีนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
ครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพันสี่ร้อย บาทครับ
อ๋อก็มีอาหารให้แปดอย่างเลยนะครับผม
ครับผม
อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือต้องแบบใจเย็นใช้เวลาค่อยๆตักน้ำมันราดลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ใช่
อืมแล้วตัวกระดูกตัวอะไรนี่เขาจะกรอบหมดเลยหรือเปล่าครับเชฟ
เปล่าครับ กระดูก เขาจะเลาะเอาแต่เนื้อใส่จานครับผม
อ๋อ เอาแต่เนื้อใส่จานนะครับผม
ครับผมจะหั่นใส่จานครับ
ก็ค่อยๆราดน้ำมันลงไปนะครับให้ผิว หนังของตัวเป็ดนี่กรอบนะครับผมเนื้อข้างในก็จะนุ่มใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ ใช่ครับ
อ่าภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมประจักษ์ดาราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับผม
สำหรับภัตตาคารนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมง ถึง สี่ทุ่มครับ
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะครับผม
ครับผม
เป็นเมนูที่ต้องใช้ความใจเย็นมากเลยนะครับผม
ครับผม หลายขั้นตอนครับ สำหรับเมนูนี้ครับ
เมนูที่เชฟอยากจะแนะนำนอกจากเป็ดเทียมเทียมแล้วมีเมนูอะไรอีกไหมครับ
ก็จะเป็นไอ้ผักบุ้งฮ่องเต้ครับผม
ครับผม
ราดหน้าปลาเต้าซี่
ครับผม
ครับพวกปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วครับ
อืมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเอามาหั่นครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปก็คือทำมานำมาหั่น
ครับ เราจะเอามาหั่นใส่จานนะครับ
ครับผม การหั่นนี่ก็ต้องมีเทคนิคด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมต้องเอาไอ้พวกไม้ข้างในออกครับ
ก็คือเมนูเป็ดเทียมๆนี่ก็จะได้กินเนื้อโดยที่ไม่มีตัวกระดูกของเป็ดมา
ใช่ครับผม
ทำให้รำคาญใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีน้ำจิ้มทา
น้ำจิ้มนะครับอ๋อนำน้ำจิ้มมาทาไว้ที่ตัวเป็ดด้วยนะครับ
ตัวลงในตัวเป็ด ครับผม
อ้าวหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นเป็ดที่ตัวไซส์ใหญ่สุดนะครับผม
ครับผมใส่เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับเมนูเป็ดเทียมเทียมจากภัตตาคารเทียมเทียมโรงแรมปัญจดารานครราชสีมาครับ
และเมนูของโรงแรมปัญจดาราวันนี้ก็คือเป็ดเทียมเทียมเมนูขึ้นชื่อของภัตตาคารเทียมเทียมเขาเลยค่ะอัดแน่นไปด้วยความอร่อยและก็ความกรอบของเป็ดเทียมเทียมจานนี้ส่วนครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะวันเวลาเดียวกันนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สงครามความอร่อยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War.